ตอนเด็กน้อยก็มักเด้อเด้อัน อันกระดองแหม เวลาอันอันนี้กระดองมันนั่น
ฮ้อน
นี่ทางในมันครับมันจะมันๆนี่นี่หม้องมันแซ่บอะ แกะออกมาทางในอะมันจะเป็นแบบ ไข่ๆอันแล้วก็เอาใส่ใส่หยังเกาะใส่
เขา เกลือ
ใส่ใส่น้ำปลาก็ได้แม่นบ่ใส่เกลือแล้วก็
แม่นใส่น้ำปลาก็ได้
เอาอั่นคำข้าวมาจ้ำอ๋อเอาขาออก
เอาขาออกได้บ่ ได้
ต้องเอาขาออกแม่นบ่
แล้วแต่
อ๋อ อาปูครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นหาอิหยังครับพ่อแม่พี่น้องคือเป็นรูๆครับผม โอ้เป็นคนหยังน้อ มีบ่แม่โอ้ อ่าโอ้ปู
มันอันมันแรงแล้ว
อ๋อแล้วโอ้ป๊าดครับ
เออมันแรงแล้ว นี่นี่หูมันบ่มีหูใหญ่แล้ว
อ๋อนี่รูรูบ่ใหญ่
ตะกี้มันมักคนหลายมักคนแม่นหมดนี่
โอ้
เออเออ
ครับกับผู้หาบ่เป็นก็บ่เป็นเดะเนาะครับเนาะ
บ่บ่บ่
เออ โอ้นี่ปู
ว่าตัวนี้น้อย <laughs> มันน้อยโพด
โอ้ตาย สวัสดีครับผมหน้าเมืองเดอะซีรีส์นะครับวันนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับผม อันคุณแม่เพิ่นหาปูนะครับผม อันนี้ท้องทุ่งบ้านยางครับพ่อแม่พี่น้อง ก็มาชมเบิ่งครับผมคุณแม่เพิ่นหาปูโอ้เพิ่นได้หลายๆครับผม คุณแม่มาแต่จักโมงแล้วครับผม
เอามาบางชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมันจะโมงแล้ว
เดี๋ยวนี้เที่ยงพอดีครับคุณแม่
โอ้มันมันชั่วโมงกว่าแล้วบ่มา
โอ้ชั่วโมงกว่าบ่ครับป๊าด ได้หลายเด้อครับปู
เขาเจ้าอัน ตะกี้มาอันบ่ค่อยเห็นน่ะเขาเจ้าจูดต่อเฟียงออกก็เลย
อืม
นี่ไง
เอาจุดก็เลยเห็นรูดีแม่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อนี่ครับ
เพราะเนี่ยมันตัวมันหูหน่อย มันหาหูยากเลย
อ๋อนี่ ครับ
ตัวน้อยโอ้สับเนาะ
โอ้ตาย
ตายนะ
สาวครับขาดคือ น้อยหลาย
เออ
<chuckles> ครับว่าคุณแม่ส่วนมากก็ไปหยังเนี่ยไปดอง
อันเอาไปดองแน่แต่เอาไปขายแน่มีผู้ซื้อก็ขาย
อืมเขาขายโลเท่าใดแม่
โลละเจ็ดสิบบาท
โอ้ย เป็นตาหาบ่ครับผมตาหาอยู่เด้ <laughs>
สิบเก้าบาท อ่าบาง
นะครับผม บรรยากาศ สดๆนะครับนี่ ช่วงนี้ก็เที่ยงพอดีครับ ครับ
หาเสียงมัน
เพิ่นก็หาอยากหากินนะครับผม ครับเพิ่นก็เฮ็ดนาปังนำครับผมวิถีชีวิต
เสียมันก็ดีนะอ้าวมันก็
อ๋อ
มันตกไง
แม่ ป๊าดไร่หนึ่งสิบ่ได้เป็นโล <laughs> ขึ้นหลายปานนี้
นี่แหละบ่ฮ้อยมาก่อน ถ้าพี่น้องกำแพงเพชรมาเอาบุญซะก็อยากเจ้าอยากมา
อ๋อ โอ้มาแต่กำแพงเพชรบ่ครับผมอันที่พาเพิ่นมากลเบิ่ง
พาครับ แม่เนี่ยมื้อนี้แม่นหมดนี่เพิ่นมา
จากทางอื่นเพิ่นก็อยากมาหาเนาะ
อืมเพิ่นมาเอาบุญมื้อนี้ก็เลยพาเพิ่นมาก้นมวนว่าซั่น
เพิ่นเพิ่นเอาไปกลม่วนบ่ครับหรือว่ากลไปกินอ๋อไปกินเพิ่นก็กินด้วยกันบ่ครับกำแพงเพชร
เพิ่นเอาไปกิน บ้าน แม่บ้านเพิ่นบ่มี
โอ้บ่มีเลยบ่ครับผม
บัวมันเป็นอันมันเป็นดินน่ะ
ทางอันกำแพงเพชรนี่ทางภาคเหนือเด้เนาะ
แม่มันเดี๋ยวขันครึ่งๆล่ะ
แม่นบ่ ครับผม อ๋อ นี่แหละครับผมคันคันหาเป็นก็มันก็ได้ครับผมหาบ่เป็นก็บ่ได้
ดินมันแก่นน่ะ
อืม ขนาดอันดินแห้งๆแก่นๆก็มีที่ปูหลายติ
ให้ปูมันเป็นดินทรายนะ
ครับ
แต่มันเป็นดินอันทางแล้วทางมันกดมาได้ ทางน้องงูก็เลยรักเลย
ครับ อืมหมานครับ อันนี้ก็แม่ศูนย์ครับแม่ศูนย์เพิ่นก็มาหา นี่แหละครับผมหาหาซุมื้อบ่แม่
บ่ มันก็สบาย กับกับยัง
อ๋อ มันหาง่ายกว่ากันบ่ครับ
แม่น ถ้าช่วงเพิ่นมาจูดตะเพียมกับ จูดบ้านนี่
อืม นี่แหละครับการหาปูครับผม
เนี่ยนี่หมู่เห็นก็สิมาอีก
มาอีก
มา
พ้อหม้องแล้วแม่นบ่ครับผม <laughs> อ๋อ
ฮะ มาเจ้าน้อยหมู่กับมาที่บัดเห็นแล้วเมียนี่
ครับผม ตอนนี้ได้
ตะกี้ก็คนไปหมดแล้วบัดนี้จะไปเห็นแล้ว
ครับ ปูหลายแม่นบ่ครับผม
แม่ ทงนี่
โอ้ยคันบอกกันพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสิบ่มาอั่น กลซะบ่ <laughs> เออนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งหน่อยครับผมเป็นจั่งใดท่านผู้ชมหาเพิ่นอยากเบิ่งอ๋อนี่มันเป็นเป็นรูจั่งซี้บ่ครับผม
ฮะ สิบจะสิบเขา มันอืม
เอาครับผมลองลองเบิ่ง
มันสิมันจะเป็นหูบุก
อ๋อรูปูนี่บ่นี่จั่งซี้บ่ครับผม
เดี๋ยวนะขาออก
อ๋อถากออกก่อน
แม่
เป็นรูๆนะครับนี่ๆๆๆอ๋อครับ คันควายบ่เป็นก็สับแล้วล่ะ
มันเป็นไส้ เออ หาบอกช่วงหันทางออกไปปูไปนอน
ก็อยู่บ่เลิกกันบ่ครับผมอยู่บ่เลิกกันบ่
ไม่ค่อยเลิกดิ เวลามันสิอยู่บ้านนะตัว
โอ้นั่นๆๆๆโอ้นั่น
มันตัวน้อย น้อย
ๆนี่ครับผม
มันก็สิตัวมัน
อืม
แต่ช่วงหาเขาเจ้าแข็งตัวใหญ่
อันปูรุ่นนั้นจะเป็นรุ่นแม่นะอันนี้รุ่นลูกแล้วเนี่ย
อันนี้สิรุ่นลูกเขาแต่
อ๋อนี่
น้อย
อ๋อ พูดนะปูไงเนี่ย
มื้อนี้ก็สิบ่แม่นคู่ปูอะ
ครับผม ปาดปูลายครับ
หน้าแล้งยังมีอยู่
มาเลยครับพ่อแม่พี่น้องมาหาปูครับ ท้องทุ่งบ้านยางนะครับ ผมลงคลิปนี้รับรองเลยจักหน่อยมีคนมาหาเพียบเลยครับผมปูนะปูบักหลายเลยปูนะครับผม อันนี้บ่แม่นว่าน้อยเด้อครับหลายเด้อครับนี่มาซุมื้อก็ได้ซุมื้อครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ยครับคุณแม่สุมาครับนี่ อ่าปูครับพ่อแม่พี่น้อง เอาครับโอ้ยปูนี่ครับโปรตีนสูงครับ <laughs> เอาแม่เพิ่นหมานปูเด้
มันว่าไปก้นมีคนจี้ให้หลานแต่ยังกินบ่หมด
อ๋อ
ได้ไปก้นหลายคนดอก
แซ่บคักแม่นบ่ปูนี่
แล้วแต่ผู้มัก
ครับผมสมัยตอนเด็กน้อยก็มักเด้อเด้อัน อันกระดองแหม เวลาอันอันนี้กระดองมันนั่น นี่ทางในมันครับมันจะมันๆนี่นี่หม้องมันแซ่บอะ แกะออกมาทางในมันจะเป็นแบบ ไข่ๆอันแล้วก็ ข้าวเหนียวร้อนๆนะจ้ำเอ้ยแซ่บคัก <laughs> ครับผมมาเด้อครับมากินข้าวเที่ยงไว้พี่น้อง อัน เด็กน้อยห่าลางคนก็บ่จักเด้ครับอีปูนี่ครับผม ดีแท้นี่กินนั่น
เอาอันนี้อยู่ในหมายบ้านนอก
โอ้เด็กน้อยไทบ้าน <laughs> กินเป็นนะครับผมอันนี้จีปูครับผมโอ้ยหอมคักครับพ่อแม่พี่น้อง
หมายบ้านนอก
ทั้งหอมทั้งแซ่บครับแจ่วโอ้นี่ครับผม
วางไว้ใส่จานได้ไหมล่ะ
นี่นี่ที่นี่เขาเจ้าอั่นเอาใส่ใส่หยังเกาะใส่
เขา พริกเกลือ
ใส่ใส่น้ำปลาก็ได้แม่นบ่ใส่เกลือแล้วก็
แม่นใส่น้ำปลากัน
เอาอั่นคำข้าวมาจ้ำอ๋อเอาขาออก
เอาขาออกได้บ่ ได้
ต้องเอาขาออกแม่นบ่
แล้วแต่
อ๋อ นี่ครับผม
ไม่พอไม่ขาย
นี่ล่ะของแซ่บเอ้อ วิถี อีสานครับ ค่ำมาก็นอนนาครับ ตอนเที่ยงก็กินข้าวกับธรรมชาติอ๋อพู้นน่ะพู้นบู๊ยนี่มันปูแหม พ่อแม่พี่น้อง ป๊าดเอาคำข้าวมาจ้ำทำไม
เอาเกลือมาใส่หอม
<laughs> เออไปครับผมเอา
เกลือมาใส่นี่เกลือ
เอ อเกลือต้องใส่เกลือแม่นบ่ครับผมอืม
นี่เกลือนี่
นี่ครับผมก็มีข้าวเหนียวนะครับ ใส่เกลืออ๋อเกลือโรยเข้าไป นี่ครับผม เด็กน้อยบ้านเราน้อยคนนะก็ที่สิกินเป็นนะครับ อืม
กินน้ำ กินไหม
บ่อึดครับอยู่ทุ่งนี่ทุ่งบ้านยางนี่ หลายคัก แม่นปูนี่นะครับ ครับ กำเนิดชีวิตใหม่นะครับงัวเพิ่งคลอดครับผมแต่ว่า ก็เพิ่งคลอดออกแล้วครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งนะครับผมแต่ว่าออกมาเมื่อกี้นะครับ นี่ครับกำลัง นี่ครับเพิ่นกำลัง เลียลูกอยู่ครับผมพ่อแม่พี่น้องอืม เพิ่งคลอดครับ เพิ่งคลอดได้บ่จัก บ่ถึงชั่วโมงนะครับผม